ตู้ ตู้ น้ำเพชรเป็นไรตู้ ตู้น้ำเพชรเป็นไร หืม น้ำเพชรเป็นไรน้ำเพชรเหนื่อยนะตู้ หืม โอ้ยน้ำเพชรน้ำเพชรนอนเนี่ยน้ำเพชรนอน น้ำเพชรเหนื่อยเลย น้ำเพชรนอน น้ำเพชร น้ำเพชร น้ำเพชรเหนื่อยแล้ว ลุกดิลุก ลุก ลุกเร็ว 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 น้ำเพชร ลุกเร็วน้ำเพชร น้ำเพชรเหนื่อยแล้วลูก โอ้ยน้ำเพชรเหนื่อยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว ลุกแล้ว ตู้ ตู้ น้ำเพชรเหนื่อยแล้วน้ำเพชรนอน น้ำเพชรนอนน้ำเพชรเหนื่อยเลย น้ำเพชรเหนื่อยเลย น้ำเพชรตื่นแล้ว ตื่นแล้ว น้ำเพชรตื่นแล้วน้ำเพชร มานี่มาหาพอแล้ว ตื่นขึ้นมากินนมอย่างเดียวเลย โต๊ะโต๊ะโต๊ะ โต๊ะโต๊ะ โต๊ะ